สวัสดีครับร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้มีรถ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ เพิ่งเข้ามาถึงนะครับวันนี้คันนี้เอามาลงที่สาขาสองนะครับเอามาลงที่ในตัวอำเภอหนองหงส์นะครับ พี่น้องก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับอยู่ที่ สาขาสองนะครับ ในตัวอำเภอเลยนะครับจะอยู่ ก่อนถึงพีทีนะครับจะอยู่ติดกับสระ ที่เขาแข่งเรือนะครับ ตรงข้ามนะครับตรงข้ามจะเป็นสระแข่งเรือนะครับพี่น้องแวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ เพิ่งเข้ามาถึงนะครับเอาตัวนี้ให้ดูตามสภาพก่อนพอพี่น้องมาทดลองมาดูถูกใจให้ปรับสภาพเดี๋ยวทางร้านปรับสภาพให้นะครับ เพิ่งเข้ามาถึงนะครับเครื่องดี เกียร์นิ่มๆนะครับเครื่องนี้ไม่มีไอนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ก็ มาลงที่สาขาสองในตัวอำเภอหนองหงส์เลยนะครับ ที่ตัวอำเภอหนองหงส์ก็จะมี มีสี่ห้ามีห้าสิบเอ็ดมีสี่สิบเจ็ดแรงนะครับจะเป็นรุ่นใหญ่ที่เอามาลงที่นี่นะครับอ่าประเภทอะไรรถแทรกเตอร์นะครับอะไรรถแทรกเตอร์ก็จะมีพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกนะครับแบตเตอรี่น้ำมัน อะไรของมอเตอร์ไซค์น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์มีหมดนะครับอ่าพวกอะไรรถยนต์ก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับพี่น้องก็ แวะเข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับ แวะเข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับมีหลากหลายรายการให้เลือกอยู่นะครับสำหรับอะไรนะครับพี่น้องก็ แวะมามาชมรถแทรกเตอร์ด้วยก็แวะมา อุดหนุนอะไรด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ในละแวกอำเภอหนองหงส์นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยถ้าเกิดพี่น้องมาจาก YouTube เราลดให้เลยทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาป้ายนะครับก็ สำหรับเดือนนี้นะครับเดือนมกรานะครับเราลดให้เลยที่สาขาสองนะครับพี่น้องมาอุดหนุนที่สาขาสอง ได้เลยผมลดให้ทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดบอกมาจาก YouTube ต้องบอกว่ามาจาก YouTube ด้วยนะครับลดให้ทันทีเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกรายการนะครับพี่น้อง คันนี้นี่เอาให้ดูตามสภาพเลยนะครับคันคูโบต้าสี่สิบเจ็ดแรงเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมพี่น้องก็จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับเดี๋ยวทางร้านจะจัดการให้สำหรับไฟแนนซ์นะครับหรือจะซื้อสดยินดี ให้ นะครับยินดีให้บริการทุกท่านเสมอไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือซื้อผ่อนนะครับเรายินดีให้บริการทุกท่าน นะครับ เครื่องดีเกดีนะครับ พี่น้องก็ ถ้าเกิด มาจากต่างจังหวัดจะมาดูที่สาขาสองก็ได้หรือจะไปดูที่ ที่อู่ก็ได้นะครับที่อู่นี่ก็จะมีหลากหลายรายการนะครับที่อู่นะครับมีหลากหลายรายการเหมือนกันนะครับสามสิบสี่ สามสิบหก สี่สิบห้า นะครับมีหลากหลายรายการที่อู่นะครับ สภาพยางหลังนี่อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหน้านี่เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยางหลังไม่ได้เปลี่ยนราคา สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อุปกรณ์มีให้ใบดันผานพวนนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับเปลี่ยนยางให้ใหม่คู่หน้านะครับ พี่น้องมาทดลองขับได้ที่สาขาสองนะครับใบดันก็ใบดันยังยังสวยอยู่นะครับ รถนี่สียังสีเดิมๆนะครับสีเดิมๆก็จะมีสีชุดใบดันนะครับ จะเป็นสีที่ชุดใบดันที่ทางร้านจะปรับ ปรับปรุงให้นะครับ ก็เปิดเบื้องเครื่องน้ำ เครื่องดีนะครับเครื่องไม่มีไอนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบน้ำกันหน่อย นะครับ ระบบน้ำปกตินะครับได้นี้แจ็คแจ็คคันเร่งไหมมั้ย แจ็คคันเร่งอีกเนี่ย ควันไม่มีขาวนะครับควันไม่มีขาว น้ำไม่มีดันซีลล้อหน้ามีรั่วนะครับซีลล้อหน้ามีรั่ว นะครับ ซีลล้อหลังซีลล้อหลังนี่ ไม่รั่วนะครับซีลล้อหลังไม่รั่วนะครับแต่จุดรั่วซึมนี่ทางร้านแก้ไขให้นะครับ ก็พี่น้องก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ราคาขายนะครับ สามแสนสามหมื่นแปดพันบาทนะครับส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลนะครับ อุปกรณ์มีให้หน้าหลังนะครับ คันยันมานะครับคันยันมาสามแสนหกหมื่นแปดพันบาทนะครับคันยันมานะครับก็พี่น้องก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับพี่น้องจะซื้อสดซื้อสดซื้อผ่อนนะครับซื้อผ่านไฟแนนซ์ส่งรายเดือนนะครับหรือจะซื้อผ่านธกส ก็ได้นะครับ ซื้อผ่านธกสก็จะส่งรายปีนะครับ ก็ยินดีรับทุกข้อเสนอนะครับพี่น้องมีรถเก่าไม่ได้ใช้งานก็มาที่เทิร์นได้นะครับมีรถใหม่ อยากได้ รถมือสอง ตัวนี้ไม่รับนะครับรับแต่พอรถมือสองเอามาตีเทิร์นได้นะครับทุกรถเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะครับ เราก็ยินดี นะครับให้บริการนะครับพี่น้องก็สอบถามเพิ่มนะครับพี่น้อง สนใจนะครับก็มาทดลองขับกันได้นะครับที่อยู่ที่ตัวอำเภอหนองหงส์เลยนะครับ ก็อะไร อะไรก็มีให้พี่น้อง ได้มาเอาไปใช้งานได้นะครับ อะไรก็ทางร้านก็จะทยอยทยอยเข้ามาให้มันครบทุกรุ่นนะครับน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องนี่มีทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถกระบะรถเก๋งนะครับจาระบีแบตนะครับ หมดอะไรมอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับก็เดี๋ยวจะทยอยเข้ามาให้มันครบนะครับช่วงนี้ก็จะมีขาดเล็กขาดน้อยอยู่นะครับแต่ว่า อนาคตนี่ครบแน่นอนไม่ว่าจะเป็นระบบพวกแหนบนะครับพวกแหนบ พวกแหนบพวกยางรถแทรกเตอร์นะครับเบาะลวดเชื่อม ใบตัดหินเจียนะครับ อีกไม่นาน ครบทุกรถนะครับก็ฝากบอกพี่น้องไปด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับไม่ต้องไปวิ่งซื้ออะไร ไกลๆแล้วนะครับที่อำเภอหนองหงส์ของเรามีอะไรให้พี่น้อง ได้ ครบ ทุกรายการแล้วนะครับสำหรับวันนี้แสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กดเข้ามารับชมนะครับพี่น้องท่านไหนที่รับชมแล้วอย่าลืมไป กดติดตามไปด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนกดติดตามแล้วอย่าลืมไปกดกระดิ่งไปด้วยแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ